สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ อยู่กันที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีเขตกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้นะคะมีตัวรถน่าใช้อีกหนึ่งคันมาแนะนำให้ชมกันนะคะ รับรองเลยว่าสาวกอัลติสไม่ควรพลาดนะคะ เนื่องจากคันนี้เป็นตัวอัลติส 1.8 ตัว V ตัวท็อปเลยนะคะ ปี 2016.17 สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเลขไมล์อยู่ที่120,000เท่านั้นนะคะลูกค้าขาราคาตั้งขายคันนี้อยู่ที่ 559,000 บาท จัดยอดได้เต็มๆล้นๆเครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยสำหรับคันนี้เป็นตัวโฉมรุ่นที่ minor change มาเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจังหน้ามี 2 เส้นแบบนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ตลอดอายุสัญญาไม่มีบวกเพิ่ม 4 ปี 5 ปีนะคะหรือลูกค้าอยากผ่อนสบายกว่านี้ก็สามารถยืดอายุเวลาผ่อนได้ถึง 84 งวดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะสำหรับคันนี้เป็นตัว minor change มาแล้วนะคะ เป็นตัวกระจังหน้า 2 เส้นตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้ ลักษณะของตัวโครเมียมนะคะ นี่มีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้มากนะ ไม่ได้มากเลยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวดวงไฟเนี่ยได้เป็นดวงไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนพร้อมกับไฟ daytime ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหน้าอยู่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย ชุดโคมเดิมแท้จากโรงงานนะ ตัวโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวนะ ใสๆสวยๆมาเลยนะคะ ด้านล่างติดตั้งเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัว ช่องลมข้างล่างที่เป็นสีดำนะตัดกับตัวสีขาวออกมาสวยและลงตัวมากๆเลยนะในส่วนของตัว ป้ายทะเบียนนะคะคันนี้เลข 6กต 7023 นะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะสี two-tone ดำปัดเงานะคะ แล้วก็ได้เป็นแม็ก5รูร้อย ขอบนะคะเป็นขอบ 17 นิ้ว ตัวยางที่ได้ได้เป็นยางดันล็อปนะคะ สัปดาห์ยางคันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 31 ปี 2020 นะคะ ตัวดอกยางยังไม่เสื่อมนะคะ ยังไม่เสื่อม ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างไม่มีสนิมค่ะนะคะ คันนี้ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้งานเลยนะ ถัดมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่ติดข้างกระจกมาแบบนี้ด้วย คันนี้ติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวฟิล์มความเข้มเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60นะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 ได้ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยทั้ง 4 บานนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกบานเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ติดตั้งจาก toyota นั่นเอง นะคะพร้อมตัว กระจกนิรภัยนะคะ ติดตั้งมา ในส่วนของมือเปิดภายนอกเป็นสีขาวนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมและตัวรับสัญญาณ keyless ของกุญแจคันนี้ด้วย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังฝากระโปรงนะคะตกแต่งด้วยคิ้ว ที่เป็นโครเมียมนะดวงไฟเป็นดวงไฟ LED นะเต็มลำแบบนี้เลย พร้อมกับตัวโครเมียมนะคะที่ลากผ่านเข้ามาในดวงไฟแบบนี้ด้วย Corolla Altis นะคะ ตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวไม่ตกหล่นหายค่ะนะแล้วก็ตัว รุ่นของเขานะคะ 1.8 ตัว V นั่นเอง ด้านล่างติดตั้งไฟเบรกทับทิมนะคะมาให้ เดี๋ยวดูภายในสักนิดหนึ่ง สำหรับภายในเนื่องจากคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นะคะ 1.8 ตัว V นะคะภายในจะเป็นการคุมโทนสีดำมาดูในส่วนของฝั่งรายละเอียดฝาประตูนะคะสำหรับฝาประตูได้ฝาประตูแผงสีดำแบบนี้ไปนะคะ
เดิมแบบนี้
แล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินเงานะคะ มือเปิดด้านในเป็นโครเมียมทั้งอัน พร้อมกับปุ่ม central lock ตรงนี้ด้วยนะลักษณะตัวแผงประตูก็ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลย มีช่องสำหรับใส่ขวดน้ำให้ 1 ช่องนะคะ แล้วก็รายละเอียดพวกบานพับต่างๆนี่ รายละเอียดมาเดิมๆค่ะ คันนี้สีขาวเดิมมาจากโรงงานนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่กับสีเปลี่ยนสีมาอย่างแน่นอน การันตีเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์ไม่รับรถกับสีเปลี่ยนสี อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะคะ ตีลังกาน้ำท่วมไม่รับมาแน่นอน สีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ให้ลูกค้าดูในส่วนของตัวกระดูกงูนะคะ จุดเม็ดอาร์คลึกๆแบบนี้ให้ลูกค้าเห็นได้แบบชัดเจนเลย เหลี่ยมสันคมนะคะ เหลี่ยมสันคมเห็นชัดๆแบบนี้เลย เบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะเดินได้ตะเข็บสีดำเช่นกันเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะมีโหมดควบคุม ในส่วนของตัวเสียงนะคะ แล้วก็มีโหมดควบคุมเปลี่ยน channel รับสายวางสายตรงนี้ได้เลย พร้อมกับตัวเรือนไมล์นะคะที่ ติดตั้งมาจากโรงงานนะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้ด้วย
ก็คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวปุ่ม Engine Start ด้วยนะ แค่ลูกค้านะคะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะก็สามารถสตาร์ทรถติดได้เลย บริเวณคอนโซลภายในนะคะ ได้เป็นสีดำแบบนี้แล้วก็ตัดกับสีเงินนะมาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานให้เลยทีเดียวนะพร้อมกับตัวแอร์นะคะออโต้ตัวเกียร์ออโต้นะคะแบบ 7 speed กันเลยทีเดียวนะฐานเกียร์เป็นสีดำขอบฐานเกียร์เป็นสีเงิน พร้อมกับมีโหมดสปอร์ตตรงนี้ให้ด้วยนะ มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ 2 ช่อง สวยๆเลยนะคะลูกค้าค่ะบอกเลยคันนี้รายละเอียดครบถ้วนน่าใช้จริงๆนะคะ เป็นรถซีดานขนาดกลางที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะคะ ฟังก์ชันออปชันภายในค่อนข้างที่จะครบที่สำคัญนะคะ ในส่วนของตัวนี่รายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ เป๊ะมากๆเลยนะ แทบจะเรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยสัก 90%ของตัวรถมือสองเลยก็ว่าได้นะคะ บริเวณห้องโดยสารภายในนี่คือเกลี้ยงเกลานะคะ ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานมากๆเลย ลูกค้าหลายท่านนะคะที่มองหานะคะรถ ซีดานขนาดกลางไว้ใช้งานนะคะ หนูเล็กแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นตัว Toyota Altis นะ ยิ่งคันนี้เป็นตัวท็อปด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ body นะคะด้านหลังกันบ้างสำหรับด้านหลังนะคะ รายละเอียดด้านหลังมาเดิมๆค่ะคันนี้ไม่เคยโดนอุบัติเหตุชนหนักจากด้านหลังมานะคะ นี่อันนี้เป็นรายละเอียดหัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ด้านท้ายแผ่นกันความร้อนนี่คือยังใหม่นะคะ ใช้งานได้อีกยาวด้วย นี่ หรือจะเป็นในส่วนของช่องเก็บสัมภาระมีถาดรองยางของตัวโคโรล่ามาให้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ เช่นยางอะไหล่ล้ออะไหล่มีให้ครบถ้วนนะ เครื่องมือแม่แรงมีให้ครบค่ะนะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวซีลยางมะพร้าวก็เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะ ชัดๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราดูรายละเอียดห้องเครื่องมาถึงในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องขนาด 1,800 ซีซีนะ เครื่อง Duo VVTi 4 สูบเรียงแถวแบบนี้เลยนะคะ แรงม้าเขาวิ่งได้สูงสุดที่ 141 แรงม้ากันเลยทีเดียว ลักษณะห้องเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเครื่องอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะ ตัวเครื่องตำแหน่งเดิมไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนย้ายไปไหนนะคะ รายละเอียดมาเดิมๆจากโรงงานเลย เครื่อง4สูบเรียงแถวแบบนี้บอกเลยลูกค้าสามารถขับรถไปได้ไกลๆยาวๆ ไม่ต้องพักรถกันเลยทีเดียวนะคะหรือจะเป็นรายละเอียดพวกแบตเตอรี่น้ำกลั่นนะคะ มีการตรวจสอบดูแลคุณภาพให้อย่างแน่นอน แนวตะเข็บจุดเม็ดอาร์คต่างๆ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวคันหน้านะคะบอกเลยว่าตรงนะคะเดิมๆนะนี่เลข 3 ตรงนี้การันตีความเดิมของเขาให้นะคะ สวยๆนะคะลูกค้าค่ะคันนี้ตัวท็อปมีคันเดียวเท่านั้นในร้านตอนนี้บอกเลยว่าช้าหมดนะคะ อดแน่นอนนะคะ ลูกค้าค่ะนี่รายละเอียดฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงเดิมจาก toyota มาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนที่ยังใหม่นะ นี่ฝาหน้าเดิมฝาท้ายเดิมค่ะคันนี้นะคะ ตัวแผ่นสติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ตรงตำแหน่งเดิม นะหรือนะคะจะเป็นในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงนะคะแก้มขวา นะคะ หรือเป็นตัวปั๊มนะคะ toyota นะคะ ที่การันตีความเดิมของฝาเขานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ขออนุญาตสรุปรายละเอียดครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Toyota Altis 1.8 ตัว V ปี 2016.17 คันนี้ค่ะมาพร้อมราคาตั้งขาย 559,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่120,000นะคะ ลูกค้าจัดยอดคันนี้ได้เต็มๆล้นๆเลย เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นเองนะคะ ใครมองหารถเอาไว้ใช้ช่วงเทศกาลหยุดยาวแบบนี้ต้องรีบจัดการนะคะ รีบจองรีบทำเรื่องจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้ารับรองได้รถไว้ใช้ทันนะคะ ในช่วง หยุดปีใหม่นี้แน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้ของหนูเล็กช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยนะคะของหนูเล็ก เดี๋ยววันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ